สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวไทยสิมากินหยัง ตำบักหุ่ง อยากเห็นไหม อยากเห็นแดดแล้วฮึกเหิมอยากกินตำบักหุ่ง กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้อง เบิ่งนี่ กินยามไหนก็ไม่เบื่อนะคะ แม่ครัวก็ล้างครกค่ะ ตำเสร็จแล้ว มีหยังบัดนี้พี่น้อง ปลาทูพี่น้อง มาอีกแล้วปลาทู ตอนนี้อันปลาทูซีซั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้มอิหยัง ต้มหมูสามชั้นจ้ะ กินกับตำบักหุ่งมันๆ ค่ะ ต้องการความมัน อันนี้คือแจ่วบ่เปิดดอกจ้า เพราะว่ามันมีตำบักหุ่งแล้ว มันเผ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ มากินข้าวนี่จ้ะ <coughs> เต็มกล่องอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ รับจ้างกินข้าวทั่วราชอาณาจักร มาเด้อ มาเด้อ คนล้างถ้วยก็ล้างไปเด้อ บ่ถ่าได้เจ้าบ้าน บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เมี้ยน เมี้ยนพี่น้อง เมี้ยนมา อุ้ย ตำบักหุ่ง มื้อนี้นี่เฮ็ด เขา บักหุ่งนี่ตำตามมัน เขาเอิ้นหยัง ความยาวของบักหุ่งเลยพี่น้อง มันจั่งค่อยคุยติด เผ็ด <coughs> เผ็ด แซ่บจนเลียศอก แซ่บลืมผัวนัวลืมชู้ บ่ได้หิวได้แต่กินก่อน พุ้นน่ะ เส้นบักหุ่งทั้งเส้นบักพริกอีพ่อแม่ข่อย เสร็จออกกัน เผ็ด
สวัสดีแล้วค่ะ
สวัสดีนะ เบื้องต้นบักหุ่งพี่น้อง หน่วยมันยาวส่ำนี้นะ ยกคุยหน่อยอ่ะ ต้นหอม ขอคำน้อยๆ ปลาทูนี่หนังหนาเนาะ
จำได้ก็แซ่บ คนตำแซ่บ
แม่นบ่ เป็นคนบ่กินเผ็ด เบิ่งหน้า อันนี้กับหมูทอด อีหยังวะ
หมูหวาน
หมูหวาน
หวานบ่
ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ อันนี้ถ้ากินร้อนๆ นี่ลวกปากเนาะ น้ำข้นจิ
แม่ ฝนตกแล้วค่อยมา
บักกอกแห้งมาแต่บ้านเฮาพี่น้อง มันสิเอาให้เบิ่ง อันนี้บักกอกแห้ง ยายตากมาฝาก
ซื้อมาเฮ็ดปลาทู โอ้ ใจต้องฝึกในนั้นมันยาก
แกงใส่สายบัว
ใส่สุดบ่ ใส่สุดบ่กิน
บ่ใส่ตัว อยู่บ้านบ่ใส่
ในเมืองเขาแกงใส่กะทิเนาะ เขาบ่มัก
แกงใส่หม้อนั่นล่ะ
เขาสิมักแกงเฮ็ดแบบแกงส้มตำใส่กระชายอีหยังอีหยังกิน
ก็จั่งแกงบ้านเฮานี่ล่ะ เผ็ด
บักหุ่งกรอบเลย
แม่น ปอกเปลือกหูเลย
สูตรยี่ห้อบักบ่แม่นอันนั้นบัก ยี่ห้ออื่นนะ
บ่แม่นยี่ห้อธนาสาร
เจ้าของร้านเขาเยอะคือมันเขาขายแพง
แต่บักหุ่งรอบนี้คือเหี่ยวว่ะ
มันน่าขายหมูอะ
คิดอยาก
นี่ละมากจริงๆ ตำบักหุ่ง เสียงยาว
เนี่ยแต่ เผ็ด เผ็ดคักพี่น้อง แต่ก็แซ่บ รายการหมู อันนี้กระดูกหมูหวาน กระดูกหมูอ่อน อันนี้ต้มหมูสามชั้น ถืกใจอยู่ดอกตำบักหุ่ง
ใจต้อง กรอบมาก ถ้าเธอกินกับกัน
แม่น แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่พี่น้อง
อืม ทำเองเนาะ โอเค
เผ็ดแฮงพี่น้อง
เผ็ดมากไม่ค่อยกิน
เนื้อแน่นๆ เลยเนาะ
ด้วย แม่กลองนะ แม่กลอง
ปลาสอง
แต่ว่าแม่แหม่มไม่ค่อย
โอ้ย
ไม่ลำบากจะกินยังไงตำลาบ
เผ็ด ปลาทูแม่กลอง มาจากแม่กลอง แต่แม่แหม่มเป็นคนไหนนี่ยังก่อน
เป็นปลาทู
แม่แหม่มเป็นคนนึ่ง ปลาทูแม่กลอง นึ่งด้วยแม่แหม่ม เผ็ดแห้งไปแล้ว โอ้ย
ก็กินก็กิน
สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า